KJ の20の型。平然爆弾。
สวัสดีครับ ผมนายสรวัฒน์ เนตรจนง ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสัตหีบ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 3/4
สวัสดีครับทุกๆคน ผมศิวัฒน์ขวัญเมือง ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ 3/4 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรเสรี ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 3/3 นะครับ
ในโปรเจกต์นี้พวกเราจะมาแนะนำและให้ความรู้เรื่องการสร้าง Animation3D ใน Roblox Studio ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก็ต้องโหลดโปรแกรม Roblox Studio ก่อน เข้า Google แล้วก็พิมพ์ Roblox ได้เลยครับ จากนั้นกดเข้า Roblox เลย พอมาหน้าล็อกอินแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ข้อมูลการล็อกอินวันเดือนปีเกิด ส่วนชื่อก็คิดเอาได้เลยนะครับ ต่อไป password เอาที่เราจำได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 8 ตัว ส่วนเพศก็ชายหญิง เลือกได้เลย พอเลือกเสร็จแล้วให้กด sign up ขึ้นมาครับ แล้วจากนั้นเว็บจะพาเราเข้าไปหน้า Roblox
เมื่อถึงหน้า Roblox แล้ว ให้กดไปที่ Create จากนั้น Start Create ด้านบนนี้เลยครับ อะไรที่ขึ้นมากด Cancel นะครับ แล้วกดดาวน์โหลด Roblox Studio ได้เลย รอดาวน์โหลดสักพักหนึ่งนะครับ